Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
คุณ ผม และผู้คนที่สวนกันบนรถไฟสายฮังคิว อาริคาวะ ฮิโระ เขียน พลอยทับทิม ทับทิมทอง แปล สถานีทาคาราสึกะ มุ่งหน้าสู่สถานีนิชิโนมิยะ คิตางูจิ คนที่ขึ้นรถไฟเพียงคนเดียวส่วนมากจะทำหน้านิ่งและเหม่อลอย บางคนอาจทอดสายตามองดูวิวทิวทัศน์ด้านนอก ส่วนบางคนก็มองแผ่นป้ายโฆษณาที่แขวนห้อยอยู่ หรือไม่ก็สอดสายสายตาไปเรื่อยเปื่อย เพื่อหลบเลี่ยงการสบตากับคนอื่นๆในรถไฟ หากไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ คงไม่แคล้วใช้วิธีฆ่าเวลาทั่วๆไป เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือกดโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งไม่ได้ทำเรื่องฆ่าเวลา แถมยังทำสีหน้าหลากหลาย จึงเป็นจุดเด่นอย่างมาก ผู้หญิงคนที่นั่งข้างๆมาซาชิมาตั้งแต่สถานีทาคาราสึกะในวันนั้น เป็นคนที่เขารู้จักเพียงฝ่ายเดียว เมื่อเปลี่ยนจากสายอิมาสึมาเป็นสายฮังคิวทาคาราสึกะแล้ว นั่งต่อมาอีกหนึ่งสถานี จะเป็นสถานีคิโยชิโคจิน ซึ่งมีห้องสมุดทาคาราสึกะจูโอตั้งอยู่ มาซาชิ ผู้เริ่มทำงานมาได้ 5 ปี จะไปห้องสมุดแห่งนั้นประมาณ1ครั้งต่อสัปดาห์ เขาชอบอ่านหนังสือเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บางครั้ง เขาไปเพื่อหาข้อมูลสำหรับการทำงาน และบางครั้งก็ไปเพราะไม่มีที่ไปในวันหยุด เนื่องจากไม่มีนัดเที่ยวกับเพื่อน อีกทั้งเขายังไม่มีแฟนด้วย การที่ไปบ่อยเช่นนี้ทำให้มาซาชิไม่เพียงคุ้นหน้าเจ้าหน้าที่ที่ห้องสมุดเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาจำผู้มาใช้บริการจำนวนหนึ่งได้ด้วย อย่างเช่น โอ้โห คุณตาขี้บ่นคนนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ลำบากใจอีกแล้ว เป็นต้น มาซาชิจดจำหญิงสาวผมยาว ซึ่งได้รับการบำรุงดูแลอย่างดีคนนี้ได้ ก็เพราะว่าเขาเคยพ่ายแพ้ในสงครามแย่งหนังสือครั้งหนึ่ง ตอนนั้นบังเอิญมีคนนำหนังสือออกใหม่เล่มดังเล่มหนึ่งกลับมาวางคืนที่ชั้นพอดี นับว่าเป็นความโชคดีเหลือล้นของเขา เพราะหนังสือเล่มนี้เพิ่งจะวางแผงได้เพียงประมาณ1เดือนเท่านั้น มาซาชิยื่นมือออกไปอย่างไร้ซึ่งความลังเล แต่หนังสือกลับถูกชิงไปต่อหน้าต่อตา เขาเผลอทำหน้าบึ้งด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้และหันขวับไปมองคนที่แย่งหนังสือ จากนั้นก็พบว่าอีกฝ่ายเป็นหญิงสาวที่ตรงสเปคเขาอย่างมาก ผู้ชายนี่ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอจริงๆ เพราะความรู้สึกอยากบ่นสักคำของเขานั้นได้อันตรธานหายไปเรียบร้อย ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองได้แย่งหนังสือมาจากมาซาชิ สรุปคือสายตาของเธอน่าจะจดจ่ออยู่กับหนังสือเท่านั้น จากมุมมองของมาซาชิ เธอกอดหนังสือไว้แนบอกด้วยท่าทางมีความสุข เขาตามดูอีกสักพัก หญิงสาวก็ไม่มีทีท่าว่าจะวางหนังสือเลย เขาจึงยอมตัดใจไปหลังจากที่เริ่มสะกดรอยตามเธอได้เพียงไม่กี่นาที ตอนนั้นหญิงสาวถือกระเป๋าผ้าแคนวาสลายหนูที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก มันดูเด็กไปหน่อยสำหรับเธอ แต่นี่คงจะเป็นกระเป๋าทนทานที่สุดที่เธอมี หรือพูดง่ายๆก็คือ เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้แบบไม่ต้องกลัวพัง หากต้องการยืมหนังสือให้ได้มากที่สุด เท่าที่ทางห้องสมุดอนุญาต กระเป๋าบอบบางอ่อนแอคงจะพังอย่างรวดเร็ว หมายความว่าเธอคงมาที่ห้องสมุดแห่งนี้บ่อยมาก สิ่งที่มาซาชิคาดไว้ถูกต้องตรงเพง เขาเองก็มาห้องสมุดค่อนข้างบ่อย จึงได้พบเห็นหญิงสาวผู้นี้อีกหลายครั้ง จุดสังเกตคือลายพิมพ์ภาพหนูตัวยักษ์ที่หัวเราะอ้าปากกว้างบนกระเป๋า และน่าเจ็บใจตรงที่เธอตรงสเปคเขา สายตาเขาจึงมองหาเธอพบอย่างรวดเร็วเสมอ เนื่องจากเคยพ่ายแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง หญิงสาวจึงเป็นดั่งคู่แข่งสำหรับมาซาชิ พอเห็นเธอ เขาก็จะรีบตรงไปยังชั้นที่น่าสนใจ และคุยหาหนังสือดีๆไว้ล่วงหน้าทันที ที่เป็นแบบนี้เพราะหลังจากติดตามดูหญิงสาวสักพัก เขาก็สรุปได้ว่า นักเขียนที่ทั้งสองคนชอบ กับรสนิยมของทั้งคู่เหมือนจะคล้ายกัน กระนั้นหญิงสาวก็เก่งกาจในการขุดค้นหาหนังสือที่มาซาชิคิดว่า หนังสือเล่มนั้นดูน่าสนใจจัง จึงมีหลายครั้งหลายคราที่เขามองหนังสือในอ้อมกอดของเธอด้วยสายตาอิจฉา ชายหนุ่มรู้สึกเจ็บใจ หากต้องลงมือจดชื่อหนังสือที่คิดว่าอยากอ่านถ้าเธอคืนมันมา สุดท้ายเขาจึงมักจะลืมเลือนไป อย่างไรก็ตาม พวกเขาได้พบเจอกันเพียงภายในอาณาเขตห้องสมุดเท่านั้น ที่ผ่านมาไม่เคยนั่งรถไฟขบวนเดียวกันตอนขากลับเลย หญิงสาวก้าวเข้ามาในตู้รถไฟหัวขบวนคันเดียวกัน ซึ่งมุ่งหน้าจากสถานีคิโยชิโคจิน ไปยังสถานีทาคาราสึกะ วันนี้กระเป๋าหนูหัวเราะสดใส ก็ดูแน่นและบวมเป่งเช่นเคย แต่ตัวมาซาชิที่เป้หนังบวมเป่งเช่นกัน ไม่มีสิทธิวิจารณ์เธอในเรื่องนี้ คนที่รู้สึกตัวมีเพียงฝ่ายมาซาชิเท่านั้น มี3ทางเลือกเมื่อรถไฟเดินทางถึงสถานีปลายทางทาคาราสึกะได้แก่ ลงจากรถไฟ เปลี่ยนไปขึ้นรถไฟ JR หรือเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟมุ่งหน้าสู่สถานีนิชิโนมิยะคิตะงุจิ หรือมักเรียกกันว่านิชิคิตะ ซึ่งจุดตั้งต้นอยู่ในอาคารเดียวกันแต่เป็นอีกเส้นหนึ่งของรางรถไฟรูปร่างคล้ายตัวอักษร คงไม่ใช่นิชิคิตะหรอกนะเขาคิดแต่เมื่อรถไฟเข้ามาภายในอาคารของสถานี หญิงสาวก็เริ่มให้ความสนใจกับชานชาลาฝั่งตรงข้าม พอรถไฟเทียบท่าหญิงสาวก็วิ่งเหยาะๆไปยังรถไฟที่จอดอยู่ตรงชานชาลาฝั่งตรงข้ามอย่างที่คาดไว้ เนื่องจากวันหยุดมีการจัดงานแข่งที่สนามม้าฮันชินตรงนิงาวะ บางครั้งรางรถไฟที่เรียงตัวกัน4สาย จึงจะถูกนำมาใช้ในลักษณะหันหน้าเข้าหากัน โดยรางที่ใช้จะเป็นเส้นที่วิ่งระหว่างสถานีอุเมะกับสถานีทาคาราสึกะ และสถานีนิชิโนมิยะคิตางูจิ กับสถานีทาคาราสึกะที่สำคัญคือเวลาสำหรับเปลี่ยนรถค่อนข้างกระชั้นมาก นั่งสายเดียวกันเลยเนี่ย มาซาชิรู้สึกอึดอัดระคนหงุดหงิดความอึดอัดใจที่สายตาเผลอไล่ตามเธอทำให้เขาตัดสินใจเลือกเข้ารถไฟคนละตู้กับที่หญิงสาววิ่งเข้าไปตู้รถไฟที่มาซาชิเข้าไป มีคนนั่งอยู่ไม่มากไม่น้อยและมีคนยืนประปรายหนังสือที่ยืมมานั้นหนักเอาการมาซาชิจึงนั่งลงตรงเก้าอี้ที่ว่างอยู่ ทันใดนั้น ประตูซึ่งเชื่อมกับตู้รถไฟที่หญิงสาวก้าวเข้าไปก็เปิดออก คนที่ปรากฏตัวคือเธอนั่นเอง หญิงสาวเดินมาทางนี้ด้วยท่าทางเหมือนกำลังมองหาที่นั่งว่างภายในขบวนรถไฟที่โยกไหวเนื่องจากเพิ่งออกตัว มีที่นั่งว่างอยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับมาซาชิ และยังมีถัดจากนั้นไปอีก 2-3 ที่ เธอเลือกนั่งลงข้างๆมาซาชิเพราะอยู่ใกล้ที่สุดอย่างไม่ลังเล ความบังเอิญอันแปลกประหลาด ซ้อนทับกันเหมือนเกมเจงกาแต่อย่างไรเสียคนที่รู้จักอีกฝ่ายก็มีเพียงแต่มาซาชิเท่านั้น เขาไม่อยากครุ่นคิดเรื่องของเธอมากเกินไปจึงรีบหยิบหนังสือที่ยืมมาออกมาเปิดอ่าน พอมาซาชิเริ่มพลิกหน้าหนังสือ หญิงสาวซึ่งนั่งอยู่ข้างกายก็เริ่มทำตัวแปลกๆทันทีเธอกอดกระเป๋าลายหนูชื่อดังก้องโลกหนักๆไว้บนตักพลางบิดกายเหลียวหลังไปมองนอกหน้าต่างรถไฟ และเนื่องจากเธอหันมาทางมาซาชิเขาจึงเห็นใบหน้านั้นอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องลอบมอง หญิงสาวยิ้มแย้มด้วยสีหน้าตื่นเต้นขณะก้มมองทิวทัศน์เบื้องล่าง นั่นทำให้มาซาชิสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมองตาม รถไฟกำลังแล่นข้ามสะพานเหล็กซึ่งพาดผ่านเหนือแม่น้ำมุโกะ หืม เขาเผลอส่งเสียงออกมาเพราะตรงกลางแม่น้ำซึ่งรถไฟจวนเจียนจะแล่นผ่านนั้นมีตัวอักษรขนาดใหญ่กินพื้นที่ซึ่งไม่อาจเรียกได้ว่าคับแคบของเกาะกลางแม่น้ำ ตัวอักษรถูกเขียน ไม่สิ มันกองอยู่ตรงนั้นหรือสรุปได้ว่าสร้างขึ้นมาจากการวางซ้อนหินให้กลายเป็นรูปทรงนูน ทั้งความสมดุลและขนาดเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะที่น่าทึ่งมากทีเดียว
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
กว่าจะรู้ตัวว่าคนที่หญิงสาวพูดด้วยคือเขาเองรถไฟก็แล่นผ่านพ้นสะพานเหล็กเรียบร้อยแล้วแม้จะเลยมาไกลจนมองเห็นเพียงด้านข้าง ตัวอักษรก็ยังมีขนาดใหญ่จนเห็นได้ชัดเจน ระหว่างที่มาซาชิยังตอบอะไรไม่ได้หญิงสาวก็เป็นฝ่ายพูดต่อ
ผ่านมาประมาณ1 เดือนแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ฉันสังเกตเห็นมัน สุดยอดไปเลยนะคะ
มาซาชิพึมพำในใจว่าเธอเองก็สุดยอดไปเลยที่สังเกตเห็นมันความตาไวจนสังเกตเห็นตัวอักษรที่เขียนขึ้นเล่นๆตรงเกาะกลางแม่น้ำซึ่งปกติไม่มีใครคิดก้มลงไปมองนั้น คิดแล้วเป็นการกระทำที่ไร้สาระแต่ก็ถือว่าน่านับถือไม่เบา
คุณคิดว่าความยอดเยี่ยมของมันคืออะไรคะ
มาซาชิสับสนที่จู่ๆโดนชวนคุย ทว่าก็ตอบไปว่า รูปร่างของมันละมั้ง เส้นไม่เบี้ยวเลย ความสูงก็เท่ากันหมด อย่างกับใช้อุปกรณ์ประเภทรถตักดินน่ะถ้าเป็นการสร้างขึ้นมาเล่นๆก็ต้องเรียกได้ว่าคนทำมีความมานะอดทนมาก
ฉันน่ะคิดว่าเซนส์ในการเลือกตัวอักษรของผู้สร้างยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ
หญิงสาวพูดด้วยท่าทางยินดี
มันเป็นตัวอักษรที่ประกอบขึ้นจากเส้นตรงเพียงอย่างเดียวเลยสร้างง่าย แต่กลับสร้างความประทับใจทันทีที่เห็น ทั้งที่มีอักษรเพียงตัวเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่เห็น ฉันถึงกับอยากดื่มเบียร์สดเลยล่ะค่ะ
มันอ่านว่ามานะหรือเปล่านะ ผมนึกว่ามันออกเสียงว่าเซ จากคำว่าเซชิเสียอีก
อืม มันออกเสียงแบบนั้นก็ได้เหมือนกันสินะคะ ไม่รู้ว่าผู้สร้างตั้งใจให้อ่านแบบไหนกันแน่
ถ้าสงสัยก็ลองสอบถามทางที่ทำการเขตดูไหมล่ะ ไม่แน่ว่าอาจเป็นการเตรียมการก่อนก่อสร้างริมแม่น้ำหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับ
อ๋อ เรื่องนั้นฉันไม่เอาด้วยล่ะค่ะ
หญิงสาวปิดปากสนิทพร้อมกับส่ายหน้า
นี่เป็นการเตรียมการก่อสร้างบ้างล่ะ เป็นการกลั่นแกล้ง เดี๋ยวจะรีบจัดการรื้อทิ้งบ้างล่ะ ขืนได้คำตอบที่ชวนให้หวนนึกถึง โลกแห่งความเป็นจริงก็หมดกันสิคะ ถ้าทำได้ฉันอยากให้เป็นการกลั่นแกล้งจัง มันเป็นการกลั่นแกล้งที่เด่นเตะตาเสียขนาดนี้ แต่กลับเท่มากที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลย หายากมากนะคะเนี่ย ฉันคิดว่าไม่ต้องเข้าใจความหมายของมันก็ได้ ขอแค่ให้มันอยู่ตรงนั้นตลอดไปก็พอ
ก็จริงแฮะ เขาเผลอคิดแบบนั้น เพราะหลงศิลปะการพูดของเธอหมดใจ อาจไม่มีใครสังเกตเห็น แต่อาจมีคนสังเกตเห็นก็เป็นได้ เป็นการกลั่นแกล้งที่เพียงสร้างไว้ แต่ไม่อาจรู้ผลลัพธ์ แค่คิดว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ขนาดนั้นอาศัยอยู่ในเมืองนี้ก็ทำให้รู้สึกสนุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ถ้ามันออกเสียงว่ามานะก็ดีสิ คำที่มาซาชิพึมพำทำให้หญิงสาวเอียงคอฉงน ถ้าออกเสียงว่าเซ จะไม่นึกถึงคำว่าการมีชีวิต หรือความเป็นความตายหรอกเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น มันคงไม่ใช่การแกล้งกันสนุกสนุกแต่เป็นข้อความบางอย่าง อาจเป็นคำอธิษฐานก็ได้ สีหน้าสนุกสนานของหญิงสาว เหี่ยวเฉาลงในพริบตา แย่ละสิ ชายหนุ่มคิดเช่นนั้น ทว่าก็สายไปเสียแล้ว มาซาชิไม่ได้ตั้งใจแม้แต่น้อย ที่จะทำให้เธอผิดหวัง ทั้งที่เพิ่งมีท่าทางตื่นเต้นยินดี เพราะอุตส่าห์ค้นพบของแปลกๆเข้า แม้ว่าจะเคยพ่ายแพ้ในสงครามแย่งหนังสือ เขาก็ไม่เคยคิดแก้แค้นด้วยเรื่องแบบนี้
นั่นสินะคะ มันอาจจะไม่ใช่การกลั่นแกล้งที่ไร้ความหมาย และเต็มไปด้วยความสนุกสนาน คนในครอบครัวของผู้สร้างอาจเจ็บป่วย ก็เลยสร้างตัวอักษรนั้นแทนคำอธิษฐานก็ได้
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกน่า มาซาชิรีบพูดแก้ ลองคิดให้ดีๆสิ แถบพื้นที่ที่รถไฟเส้นนี้ตัดผ่าน มีวัดและเทพเจ้าอยู่เพียบเลยนะ ทางแถบเส้นทาคาราสึกะ มีถนนสายเก่าที่ถูกเรียกว่าถนนสายธุดงค์3สถานีต่อจากสถานีทาคาราสึกะไป มีวัดหรือไม่ก็ศาลเจ้าตั้งอยู่สถานีละหนึ่งแห่ง อย่างสถานีคิโยชิโกจิน ซึ่งอยู่ใกล้กับห้องสมุดทาคาราสึกะจูโอเอง ก็ตั้งอยู่ไม่ห่างจากวัดคิโยชิโคจิน สถานีถัดจากนั้นมีศาลเจ้าเมฟุ ซึ่งแม้จะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ก็ได้รับความเคารพนับถืออย่างเหนียวแน่นจากคนในพื้นที่ ถัดไปอีกหนึ่งสถานีก็มีวัดนากายามะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ยิ่งไปกว่านั้น หากนั่งรถไฟสายอิมาสึมุ่งหน้าไปทางนิชิคิตะ ก่อนถึงนิชิคิตะหนึ่งสถานี คือสถานีมนโดยาคุจิน ซึ่งวัดมนโดยาคุจิน ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะขอพรเรื่องความสงบสุขภายในครอบครัว โรคภัยไข้เจ็บ การศึกษา หรือแม้คลอดบุตรปลอดภัย ได้หมดทุกอย่าง แทนที่จะใช้วิธีอธิษฐานแปลกๆโดยคิดขึ้นเอง สู้ไปวัดหรือศาลเจ้าเพื่อไหว้ขอพรยังเร็วกว่าตั้งเยอะ มีที่ให้เลือกเพียบด้วย
จะเป็นแบบนั้นจริงเหรอคะ
อีกอย่างถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ทุกอย่างนั่นละ อาจเป็นคำอธิษฐานที่เกิดขึ้นจากความนึกสนุก หรือไม่แน่ อาจเป็นคำสาปก็ได้
คำสาป
หญิงสาวหูผึ่งขึ้นมาทันที
คุณจินตนาการเรื่องแบบนี้ออกมาได้ยังไงกันคะเนี่ย
ก็ถ้าสมมุติว่ามันออกเสียงว่าเซ การเขียนตัวอักษร ชีวิต ตรงเกาะกลางแม่น้ำที่แม่น้ำไหลผ่าน มันชวนให้นึกถึงเรื่องสยองขวัญ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ คล้ายกับการทิ้งชีวิต ไหลไปกับสายน้ำเลยว่าไหม ดูแล้วพวกนักเรียนที่ชอบเรื่องแนวนี้ น่าจะลงมือทำซะด้วย
โอ้โห ฉันนึกไม่ถึงเลยล่ะค่ะ
หญิงสาวกุมศีรษะด้วยท่าทางเจ็บใจ
ฉันสังเกตเห็นมันตั้งแต่1 เดือนแล้วแท้ๆ แต่กลับสันนิษฐานแพ้คนที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเสียนี่
เป็นพวกไม่ชอบแพ้ ผิดคาดแฮะ
ฉันมัวแต่มองมุมเดียวว่ามันช่างเป็นการแกล้งที่น่าสนุกจังเลย ส่วนอื่นนอกจากนั้นไม่เคยแม้แต่จะคิด
แม้ตัวเขาเองจะพ่ายแพ้ในศึกแย่งชิงหนังสือครั้งแรก แต่มาซาชิก็คิดว่าเธอช่างเป็นคนดีจริงๆ เมื่อเห็นตัวอักษรที่ไม่รู้ความหมายตรงเกาะกลางแม่น้ำ หญิงสาวกลับตีความอย่างน่าสนุกที่สุด และไม่ทำร้ายใครที่สุดออกมาได้ แถมยังถึงกับรู้สึกอยากดื่มเบียร์สดด้วย เสียงประกาศในรถดังขึ้นว่า สถานีต่อไป ซาคาเซงาวะ ดูเหมือนว่าจะเลยสถานีทาคาราสึกะ มินามิงุจิ ซึ่งอยู่ระหว่างทางมาแล้ว โดยไม่ทันรู้ตัว
ฉันลงสถานีนี้ค่ะ
หญิงสาวค้อมศีรษะเล็กน้อย ซาคาเซงาวะเหรอ ผมเคยอยากอาศัยที่เมืองนี้ ตอนย้ายบ้านก็มาหาที่อยู่ที่นี่เป็นที่แรก แต่ก็หาสถานที่มาเหมาะไม่ได้เลย การที่จู่ๆเขาก็พูดเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยออกมา อาจเป็นเพราะว่าเขาอยากจะฟังเสียงของเธอต่ออีกสักนิดก็เป็นได้
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ฉันยังหาห้องใกล้ๆสถานีได้ทันทีเลย
ซาคาเซงาวะ ตั้งอยู่ใกล้โรงละครทาคาราสึกะใช่ไหมล่ะ แฟนๆก็เลยอยากอาศัยอยู่ที่นั่นกัน ผมลองให้บริษัทจัดหาห้องเช่า หาให้แล้ว แต่ก็เจอแค่ห้องสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ หรือไม่ก็ห้องสำหรับอยู่เป็นครอบครัว
อย่างนี้นี่เอง ที่ว่าการเขตก็ตั้งอยู่ที่นั่นด้วย ความจริงมันสะดวกมากเลยล่ะค่ะ
รถไฟเริ่มลดความเร็วลง หญิงสาวลุกขึ้นยืน เธอโบกมือพร้อมกับพูดว่า
ไปก่อนนะคะ
มาซาชิโบกมือตอบ วันนี้ผมจะซื้อเบียร์สดกลับไปดื่มที่บ้านด้วย ขอสนับสนุนการสันนิษฐานของคุณเต็มที่เลย เพราะมันน่าสนุกที่สุด ทันใดนั้นหญิงสาวซึ่งเตรียมจะเดินมุ่งหน้าไปทางประตู ก็หันกลับมาด้วยรอยยิ้ม
เจอกันคราวหน้าเราไปดื่มด้วยกันนะคะ ฉันอยากดื่มจากแก้วเหยือกมากกว่ากระป๋องค่ะ
มาซาชิสับสนลนลานที่อีกฝ่ายพูดถึงครั้งต่อไป เพราะพวกเขาไม่ได้แลกเปลี่ยนวิธีติดต่อซึ่งกันและกันเลย จะว่าไปแล้วสำหรับหญิงสาว มาซาชิเป็นเพียงคนแปลกหน้า ซึ่งสนทนากันแบบไม่ได้คิดอะไรมาก เนื่องจากเขาบังเอิญสังเกตเห็นการกลั่นแกล้งที่เธอโปรดปรานเท่านั้น
คุณไปที่ห้องสมุดทาคาราสึกะจูโอบ่อยๆ ใช่ไหมล่ะคะ ไว้เรานัดกันตอนเจอกันครั้งหน้าก็ได้
รถไฟจอดขณะมาซาชิตกตะลึง แล้วหญิงสาวก็ก้าวออกไปจากประตูที่เปิดกว้าง เธอเดินขึ้นบันไดไปโดยไม่ใช้บันไดเลื่อน บนไหล่สะพายกระเป๋าลายหนูยิ้มอ้าปากกว้าง มาซาชิยกมือปิดปากขณะมองกระเป๋าที่ดูหนักๆซึ่งขยับไปมา เขาหน้าแดงอย่างผิดวิสัย เมื่อรับรู้ว่าอีกฝ่ายก็สังเกตเห็นตนเช่นกัน เจอกันครั้งหน้า วันเสาร์ เวลาไม่ได้กำหนดแน่นอน แต่ปกติจะเป็นช่วงบ่าย เขานึกว่ามีแต่ตัวเองเท่านั้นที่รู้ว่าจะได้บังเอิญพบกัน เมื่อไหร่ ที่ไหนกัน ตั้งแต่ตอนไหนที่กลับกลายเป็นว่ามาซาชิตกเป็นเป้าสายตาของเธอ เขาใคร่รู้มากเสียจนอยากจะวิ่งตามออกไป ถ้าอยากดื่มแบบแก้วเหยือกก็ต้องวันนี้เลยสิ มาซาชิลุกพรวดจากเก้าอี้แล้วกระโจนออกไปยังชานชาลา หนูยิ้มแฉ่งยังเคลื่อนตัวไปไม่ถึงบริเวณกึ่งกลางของบันไดยาวเหยียด มาซาชิรีบวิ่งขึ้นบันไดยาวเหยียดนั้นแบบข้ามสองขั้นเพื่อให้ตามทัน
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks